ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับต้อนรับเข้าสู่ Idol Exchange นะครับ
สวัสดี ค่ะ
มาพูดคุยกันดีกว่านะฮะ เป็นไงบ้างครับ ตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นค่ะ
เต้นค่ะ
น้องบอกตอนนี้ก่อนที่จะตื่นเต้นเหนื่อยมากกว่า <laughs> เพราะว่าเต้นกันจัดเต็มมากเลยครับ โอเค ซิงเกิลของตัวเองเป็นไงบ้างครับผม แนะนำซิงเกิลของตัวเองหน่อยฮะจากทาง Iriz Idol ฮะ
ซิงเกิลของตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพลงหนึ่งชื่อเพลงว่าปลายสายหลงทางมีให้ฟังใน YouTube Music ค่ะ แล้วก็เพลงที่สองกำลังจะปล่อยออกมาแล้วค่ะ เร็วๆนี้พร้อม เอ็ม วี ต้องรอติดตามกันด้วยนะคะ
อ่าใจจดใจจ่อเลยนะ เพลงที่สองมีแบบไทำลายไหมว่าแบบช่วงประมาณเดือนไหนหรืออะไรอย่างนี้ หรือต้องแบบอุบอิบไว้ก่อน
บอกไม่ได้
ขออุบอิบไว้ก่อนค่ะ
ขออุบไว้ก่อนเนาะโอเค
บอกไม่ได้
ใช่ค่ะ
ก็คือติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างครับผมสมมติอยากจะไปตามตามน้อง Iriz หรือว่าอยากจะดูแบบผลงานน้อง Iriz ครับผม
ค่ะก็จะเป็นช่องทาง Facebook นะคะ ไอ จี แล้วก็เป็น Instagram ค่ะ ของวงนะคะก็จะเป็น
ครับ
Iriz เอ่อ dot official ค่ะ ส่วน
ครับผม
ไอ จี ของน้องๆนะคะ ก็จะเป็นชื่อของน้องๆ ตามด้วย dot แล้วก็ Iriz ค่ะ ใช่แล้ว
โอเค ก็คือเป็นชื่อน้องๆ ตามด้วย dot แล้วก็ Iriz นะครับ ฟอลกันครบหรือยังคะด้านล่าง ครบแล้วใช่ไหมฮะ ครบหรือยังครับ ครบแล้วนะ <laughs> โอเค อ่ะ วันนี้ครับอยากฝากอะไรถึงแฟนคลับไหมครับผม
ฝากทุกคนติดตามวง Iriz ด้วยนะคะ เพราะว่าพี่ๆทุกคนน่ารักมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ friendly กันทุกคนเลยนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาคุยกันนะคะ
โอเคครับผมวันนี้ขอบคุณ Iriz ด้วยนะคร
ขอบัคุณค่ะ
บขอบคุณด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
นะฮะ
ไว้เจอกันนะคะ
อ่าพบกับน้อง